ขออนุญาตรีวิวสินค้าอีกหนึ่งรายการนะคะคันนี้เป็นคูโบต้า40 แรงม้านะคะ จดทะเบียนใช้งานปี 2564 ค่ะลูกค้า ปี 2564 ลำดับที่ 146 นะคะ ตัวนี้ L4018 SP นะคะ KIS หรือว่าคิดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ยางสวยสีเส้นเลยนะคะ สภาพใช้งานได้อีก 70%นะคะ รถสภาพเดิมนะคะ ยังไม่ได้ปรับการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ 2,000 กว่านะคะ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ 2,000 กว่าชั่วโมงนะคะ สภาพเดิมนะคะ ลูกค้ายังไม่มีการ ปรับสภาพใดๆเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับเวทถ่วงล้อค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนเดิมนะคะ ใบมีดดันดินหน้าผานหลังนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะไม่มีรั่วซึมนะคะ ซีลเกียร์คลัตช์นะคะ ไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้น ด้านหลังยังไม่เคยแกะนะคะ รอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปิดราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะลูกค้า ราคาเดิมนะคะอยู่ที่ 430,000 นะคะ ตัวนี้จัดโปรลดราคาลงมาอีก 20,000 บาทนะคะ ดาวเพียงแค่ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าดาวเพียงแค่ 25,000 บาทนะคะ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งาน ปรับสภาพยังไงนะคะ ตัวนี้ตรวจเช็ครั่วซึมให้ระบบไฟให้นะคะ แตกหักนะคะ ซีลเกียร์คลัตช์เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมด 200 จุดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 6 ปีนะคะ สามารถผ่อนได้ถึง 4 รูปแบบเลยนะคะ ลูกค้าจะผ่อนเป็นรายปีรายเดือน ราย 6 เดือน หรือว่ารายปีแบบไม่มีงวดย่อยนะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนได้เหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็ลำดับที่ 146 นะคะ ลูกค้ารถปี 64 ชั่วโมงใช้งาน 2,200 นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรเราอยู่ข้างล่างนะคะ มี 3 ท่านนะคะ มีเซลล์3ท่านเนาะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ อยากให้เราเก็บตรงไหนให้นะคะ เราพร้อมทำให้ทั้งหมดเลยในเมื่อลูกค้าจองนะคะ เก็บสีฟรีรอบคันนะคะ ลูกค้าตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะคะ รองรับน้ำมัน B20 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ 3 สูบ 40 แรงม้านะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ พิกัดรถนะคะอยู่ไหนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านจอดอยู่ที่เพชรรุ่งเรืองนะคะ นี่นะคะ สภาพหน้าร้านนะคะ เข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะ สต็อกแน่นแน่นอนนะคะสำหรับ 40 แรงม้า 50 แรงม้านะคะ สดผ่อนธกสนะคะ ได้หมดเลย สนใจก็ดูพิกัดร้านได้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ แล้วก็เซลล์นุ่มเซลล์เจมนะคะ ข้างล่างนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้ะร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ สามารถมาทดลองขับได้ทุกคันนะคะ สนใจคันไหนเราพร้อมจัดให้จ้า